โอ้ ออกจากบ้านมาแต่เช้ามืด แล้วตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับทุกคน ที่นี่ก็คือ เขาวงพระจันทร์ จังหวัดลพบุรีนั่นเองครับ ซึ่งเขาบอกกันว่า ที่นี่เราต้องมาพิชิตบันไดถึง สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้นเลยทีเดียวครับ ว่าแล้วพวกเราก็มาลุยไปพร้อมกันเลย ตรงนี้ก็คือจุดเริ่มต้น แล้วพวกเราก็เดินขึ้นบันไดไปเรื่อยๆ แล้วสิ่งที่ Amazing มากๆ นั่นก็คือ เจ้าพวกขยะระหว่างทางเดินขึ้นเขานั่นเองครับทุกคน นี่เรามาแสวงบุญหรือมาทิ้งขยะกันแน่ครับเนี่ย เอาเป็นว่าถ้าเกิดจะเอาของขึ้นมากินบนเขาเนี่ย ก็เอาขยะมาทิ้งให้ลงถังกันดีกว่าครับ แล้วเราก็เดินมาถึง หนึ่งพัน ขั้น หนึ่งพันห้าร้อย ขั้นเอง ขึ้นไปต่อ ต่อมา สองพัน ขั้นแล้ว สองพันห้าร้อย ขั้น สามพัน ขั้น แล้วในที่สุดเราก็มาถึง สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้นครับทุกคน ขอบอกเลยว่า จิบจิบ
พอกดขนาดนี้